สวัสดีครับ คลิปนี้ครับพบกับภารกิจนี้นะครับผมเก็บเยลลี่ทั้งหมด 100,000 ชิ้นนะครับนี่ครับ 100,000 ชิ้นเลยทีเดียวโอเค combo ที่ผมจะใช้นะครับอันที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในตอนนี้สำหรับการเก็บเยลลี่ได้อย่างรวดเร็วก็คือเชอรี่ครับเชอรี่มันจะปาระเบิดออกมาเป็นพวงเยลลี่นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ1พวงก็10ชิ้นนะครับแล้วที่มันปาออกมาประมาณ 5-7 ชิ้นมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามันปา5ชิ้นก็ได้50ชิ้นแล้วครับเห็นไหมว่าได้มาอย่างรวดเร็วแล้วก็สัตว์เลี้ยงเป็นมินิแจ็คสันเพราะว่ามันเสกเยลลี่หมักฝรั่งนะครับผมเยลลี่หมักฝรั่งก็ถือว่าเป็นเยลลี่มันก็จะนับไปด้วยนะครับ แล้วก็ มันจะเพิ่มเลือดให้เราอีกต่างหากครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครับผมจะเน้นพลังแม่เหล็ก3ชิ้นเพื่อดูดเยลลี่ที่มันปาจากเชอรี่นะครับมันจะได้ครบไวๆแล้วก็เน้นพลังงานลดช้าจากกระป๋องเขียวนะครับผมก็คือถ้าใช้กระป๋องแฟร์มันจะมีผลแค่ขวดเลือดขวดใหญ่ในด่านนี้เท่านั้นเพราะว่ามินิแจ็คสันครับไม่ได้เสกขวดเลือดให้เรานั่นเอง ภาคที่2ครับขอใช้แสงจันทร์แล้วกันครับเพราะชอบครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้ชูครีมก็ได้ใช้ซากุระก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีเยลลี่นะครับตอนที่มันบินนะครับซากุระหรือว่าชูครีมเนี่ยมันเสกเยลลี่ก็เยอะเหมือนกันโอเค เล็งคูดาวเลยครับเยลลี่ทุกแบบครับมันจะนับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพลุดาวนะครับแบบเมื่อกี้ครับหรือว่าจะเป็นเหรียญเงินครับมันก็จะนับว่าเป็น1เยลลี่นะครับผม ก็คือ ถ้าเราใส่สมมุติว่าใส่สมรุ้งนะครับที่มันบวกคะแนนเยลลี่ทุกชนิดเนี่ยถ้าเราไปเก็บเหรียญเงินนะครับ เราจะได้คะแนนอีก220นั่นเองครับนี่แหละครับเป็นประโยชน์นะครับ มันนับรวมทุกอย่างนั่นเองสมรุ้งนะครับ สมรุ้งหรือกระป๋องรุ้งครับนั่งนับรวมหมดครับ ก็สำหรับ ถ้าเพื่อนๆเจอเก็บเยลลี่ประมาณนี้นะแบบว่าจำนวนชิ้นไม่เยอะประมาณ 10,000 20,000 30,000 อะไรเงี้ย แนะนำครับเซตที่แนะนำครับสำหรับคนที่ไม่มีมินิแจ็คสันนะครับให้ใช้กล่องลูกบาศก์เยลลี่โคนะครับกล่องลูกบาศก์ที่คู่กับฮีโร่นะครับใช้ได้เหมือนกัน อันนั้นก็ยิงเยลลี่มาเยอะเหมือนกันแต่ไม่เท่านี้ครับอันนี้เยอะกว่านะครับผม ก็คือใช้เชอรี่กับกล่องลูกบาศก์นะ ได้เหมือนกันครับเต็มเร็วเหมือนกันแล้วก็เล่นใน episode ที่3ครับจะเสร็จไวที่สุดครับเพราะว่า episode เนี้ยพลุดาวเยอะครับอย่างที่เห็นครับช่วงแรกเนี่ยเยลลี่เต็มไปหมดเลยครับ วิ่งไม่ถึงนาทีก็ครบแล้วถ้า ต้องการแค่ 4,500 อะไรเงี้ย มันจะมีอยู่ quest นึงครับต้องการ 4,500 ครับมาถึงด่าน2ครับครบแล้ว <laughs> ตลกดีครับ เนี่ยเรา ผมเน้นให้มันเก็บเยลลี่อย่างรวดเร็วก็เลยใส่3กระป๋องนะครับ มันจะดูดได้เยอะกว่าใส่2กระป๋องหรือใส่ขนนกแค่ชิ้นเดียวนั่นเองครับ ส่วนถ้าใครไม่มี3กระป๋องแบบนี้ครับ ก็แนะนำให้ใส่พวกพลังงานลดช้านะครับ เพราะว่ายิ่งไปได้ไกลครับเยลลี่ก็จะเยอะมากครับ โดยเฉพาะด่านนี้เยอะจริงๆครับ ปูดาวก็เยอะเยลลี่ก็เยอะครับตามด่านนะครับ เพราะฉะนั้นไปไกลยังไงก็ครบแน่นอน ผมว่า100,000ยังไงก็ครบนะครับ แต่ตัวเชอรี่เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ค่อยเล่นตัวเชอรี่ครับจะรู้สึกว่ามันเล่นยากครับ อย่างแรกคือการปาระเบิดของมันเนี่ยจะเกะกะสายตามากครับ เราต้องอย่า สมาธิหลุดนะครับผม ไม่งั้นเราจะมีโอกาสพลาดได้จากการเนี่ยปาระเบิดแล้วมันบังสีขวาอะไรเงี้ย ระวังอย่างยิ่งครับ ต้องระวังอย่างยิ่ง แล้วก็ความเร็วของมันเนี่ยจะเยอะกว่าตัวอื่นครับทำให้มีโอกาสชนสูง ชนสูงมากเลยแหละโอเค ตอนนี้ก็ 23,000 นะครับผม ผ่านไปประมาณ 20% ของทั้งหมดนะครับ มันต้องการ 100,000 ผมได้ 20,000 ครับ ผมว่า quest นี้ยังภารกิจนี้ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ถ้าเทียบกับอันที่ผ่านมาของผมเนี่ย บอกตรงครับว่าภารกิจค่อนข้างที่จะโรคจิตเนี่ยเลย ก็คืออันแรกที่ผมคิดว่ายากที่สุด แต่มันกลับไม่ยากครับ ก็คือที่ผมลงคลิปไปครับ เก็บเยลลี่ตัวอักษร 1,400 ตอนแรกผมนึกว่าอันนี้จะยากที่สุดแล้วครับ แต่ไปไปมาๆครับเล่นตาเดียวผ่านซะงั้นนะผมนี่งงเลยครับผม ผมเลยลดระดับความยากของมันลงไปครับ <laughs> อันที่ยากสุดของผม นะครับผม ก็คืออะไรรู้ไหมครับ เก็บเหรียญทองยักษ์ครับ เก็บเหรียญทองยักษ์นี่แหละครับ ยากที่สุดที่ผม ที่ผ่านมาที่ทั้งหมดนะ คือเล่นประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ไม่ผ่านครับ มันทำได้ไม่ครบครับ ถึงแม้จะเล่นได้ perfect ก็ไม่ผ่านเช่นกัน ต้องเล่นเน้นดวงด้วยครับ แล้วก็สมบัติถ้าไม่วิ่งก็ผ่านยากครับบอกเลย ขนาดวิ่งยังไม่ผ่านเลยคิดดูครับ ก็คือเหรียญทอง190ครับ มัน ถ้าเราใช้หยดทองมันจะเสกเหรียญทองก็จริงนะครับ แต่ว่าหยดทองนะครับ ถ้าเราใช้มันจะตายไวครับผมทำให้ได้เหรียญไม่ครบ190นั่นเองครับ ก็คือตาแรกครับผมได้เต็มที่100ตาแรกที่ perfect นะ ผมเล่นหยดทอง perfect อยู่3ตาครับ ตาแรกที่เล่นครับ perfect ได้180เหรียญครับน่าขาดอีก10เหรียญก็เลยลองเล่นอีกครั้งหนึ่ง ก็ยัง perfect อีก แต่ได้185เหรียญก็ยังมีความหวังไว้ก็เลยลองเล่นอีกทีก็ยัง perfect ครับได้181อ้าวทำไมมันลดลงวะ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนการเล่นครับเหรียญทอง190มันไม่ใช่หมูหมูแล้วตอนแรกที่ดูอ่านภารกิจนึกว่าจะง่ายขี้หมูขี้หมาไม่ใช่ครับโคตรยากเลยครับบอกเลยครับ ว่ามินช็อกโก้กว่าจะเสก เหรียญทองยักษ์มาในแต่ละเหรียญเนี่ย มันใช้เวลาครับ ผมก็เลยใช้คู่กับถ้วยชาดำนะครับเพื่อลุ้นให้ขึ้นโบนัสหมีด้วยนั่นเองครับเพราะถ้วยชาดำเนี่ยมัน ให้เยลลี่1ตัวต่อการเสก potion 1รอบนะครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ส่วนผลัดที่2ครับควรจะใช้คุกกี้แปรธาตุเพราะว่าสามารถปาเหรียญทองยักษ์ได้ มันจะเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ที่ผมผ่านผมใช้พูดอัคคีครับ พอผ่านเสร็จแล้วผมเพิ่งมานึกได้ครับว่าควรจะใช้แปรธาตุครับ ให้มันได้อย่างนี้สิ ผมถ่ายคลิปมาไม่ มันไม่นี่เลยครับ มันไม่ได้คลิปอะเล่นยังไงก็ไม่ผ่านครับ ถ่ายคลิปเนี่ย พอไม่ถ่ายเนี่ย ตายเดียวผ่านครับ จะบ้าตาย <laughs> มันอย่างนี้แหละครับ สมาธิไม่มีนะครับ พูดมากครับ bonus time ครับผม ขอให้ผู้ดาวมาเยอะครับ ผู้ดาว เยลลี่ดาว จากผู้ดาวเนี่ยก็เป็นเยลลี่เช่นกันครับเนี่ย โหนับรัวๆเลยครับ เยี่ยม โอ้โห แจมครับ โอ้ย ป่าไปข้างบนครับ เก็บไม่ได้ครับ 48,000 ครับผม ว้าว ยิงกระจุยกระจายเลย อยากได้แกแฟรี่จังเลยครับ มันจะได้ดูดแรงกว่านี้ครับ ผมชอบดูดแรงๆครับ ดูดโคตรมันนะครับ ยิ่งใช้เชอรี่เนี่ย ดูดมันมากครับ เพราะเชอรี่มันปลาค่อนข้างกระจัดกระจายเลยไง ตรงนี้เยลลี่เยอะจริงๆครับ เห็นไหม เน้นจำนวนเยลลี่ต้องมา episode 3เท่านั้นครับ จะดีที่สุดครับ ผ่านครึ่งทางไปแล้วครับ 50,000 กว่าครับผม อ้าว มาแล้ว สั่งได้ดังใจครับ เบรกเกอร์โฟวิลล้อเล่นครับ ไม่ใช่ครับ เชอรี่ แฟรี่ครับ ไม่ใช่เชอรี่ โอ้ย ยิ่งพูดยิ่งเมาครับผม โอเคละ แบบนี้ครับ แรมครับ เราจะเก็บเยลลี่ได้เยอะกว่าเดิมอย่างชัดเจนครับ นี่ครับ โอ้โห ดูดแรงจริงๆครับ เหมือนใส่4กระป๋องเลยทีเดียวครับ อะไรจะเวอร์ปานนั้น เวลาเก็บหูดาวเนี่ย คุ้มขึ้นอย่างชัดเจนครับเนี่ย ดูดได้แทบจะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ จัดไปครับ bonus time ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 60% 60,000 กว่าชิ้นแล้วครับ ผมว่าผัดแรก คิดก่อน ผัดแรกน่าจะไม่ถึงแสนนะ ผมว่าต้องใช้ผัดที่2ครับ โอเค โอ้โห ไม่ต้องโดดเลยครับ ดูเรียบมา ไข่มังกรครับไม่สามารถใช้เชอรี่ปลาทำลายได้ครับอย่างที่เห็นครับมันจะทะลุผ่านไปเฉยเลยครับ ผู้ดาวดูดเกลี้ยงเลยครับสุดยอดครับ ดูดสะใจจริงๆตานี้ เฮ้ยอย่าตกเซ่เสียวเฟ้ย อ้าวเวรกรรมโอ้ยผมพลาดครับโอ้โห หย่อนมากไปครับโอ้ย นั่นว่าแล้วครับ การปาของมันหายไปครับเห็นไหม ปาน้อยลงครับแต่ว่าแฟรี่ไม่แตกเอ๊ยยังไงเนี่ยสรุปผมชนหรือเปล่าเนี่ยก็คือถ้าตกเหวนะครับ มันจะไอ้นี่นั่นเองครับมันถือว่าเป็นการชนมั้งแต่ทำไมแฟรี่ไม่แตกอะ ยังดูดแรงอยู่ครับไม่เป็นไร เล่นต่อครับเล่นต่อครับเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ ทิ้งระยะมากเกินไปครับผม ไปเลยครับ โอเคครับมาดูกันครับผัดแรกเนี่ยจะได้เท่าไหร่ครับ โอเคปลาเต็มที่นะครับพอปลาเต็มที่มันจะปลาเยอะนะครับแล้ว speed ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนจะดูดคุ้มมากเลยอะมันจริงๆครับดูด80,000เลยครับผม เผลอๆพัดเดียวอยู่นะเนี่ย ผัดเดียวอยู่อาจจะไม่อยู่ครับขาดเยอะไป เมื่อกี้ผมตกเหวไปด้วยครับมันจะปลาน้อยลงนิด10 ครั้งครับผม เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเยลลี่เยอะเห็นไหมครับ มีแต่เยลลี่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเยลลี่ทั้งนั้นครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีสากกระป๋องครับ ใช้น้ำผักได้หรือว่ามัฟฟินนะครับได้หมดครับเน้นระยะทางครับ โอ้ ดูดมันจริงๆครับ เฮ้ย กระตุกครับ ที่ผมเอ้ยเมื่อกี้กระตุกครับโอ้โหเซ็งเลยครับ ดูดได้น้อยลงครับแต่ว่าจะครบแล้วเนี่ยอ้าวครบแล้วนี่ว่าโอ้โหพลัดเดียวอยู่ครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าแฟรี่มาช่วยด้วยนะครับโอเค ก็แสดงเห็นว่าเนี่ยเซตเนี้ยโอ้โหเก็บเยลลี่ได้เยอะจริงๆเห็นไหมครับ100,000ชิ้นนะครับ100,000ชิ้นผ่านอย่าง โดย มันก็ไม่ง่ายครับ <laughs> จะบอกว่าง่ายใดก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าเชอรี่เนี่ยมัน control ค่อนข้างยากนะครับผมโอเคผ่านแล้ว100,000ชิ้นได้ 10,000 เหรียญนะครับมาดูภารกิจต่อไปนะครับจะเจออะไรครับ โอ้โห พลุดาว350ชิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำคลิปก็ได้แล้วก็มาดูกันครับว่าผมเนี่ยจะสามารถผ่าน พลุดาว350ชิ้นได้หรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวผมขอคิดก่อนจะใช้เซตอะไรนะครับขอกลับไปคิดแป๊บนึงโอเค งั้น เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับถ้าเจอภารกิจแนวเนี้ยที่เก็บเยลลี่นะครับต้องมา episode ที่3นะแล้วก็ใช้เชอรี่ครับหรือถ้าใครไม่มีมินิแจ็คสันนะครับก็ใช้กล่องลูกบาศก์แทน ถ้าใครไม่มีเชอรี่ก็ใช้ชูครีมนะที่คนที่ลงทะเบียนก็จะได้มาฟรีอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าชูครีมเนี่ยจะเต็มช้าหน่อยนะสำหรับภารกิจนะครับโอเคก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม